เราเป็นผู้โชคดีที่ได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว พึงทำกิจในทางพระพุทธศาสนา โดยการทำความดี หมั่นให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะเราไม่อาจรู้ได้ว่า จะละจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ สังขารร่างกายของเรา ถูกไฟคือความแก่ ความเจ็บและความตาย เผาผลาญอยู่ทุกอนุวินาที ไม่มีใครที่จะหลีกหนีกฎของไตรลักษณ์ได้ ทุกชีวิตล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความเสื่อมสลาย ดังนั้นจึงไม่ควรประมาทในชีวิต ให้เร่งสั่งสมบุญบารมี และฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เพื่อเข้าถึงพระธรรมกาย อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ที่จะทำให้ชีวิตของเราปลอดภัย แม้เวลาจะละจากโลกนี้ไป ก็จะไปอย่างผู้มีชัยชนะ สมกับเป็นผู้มีธรรมะเป็นอาภรณ์กันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่พระเตมียโพธิสัตว์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ยุวาจเรพรหมจริยัง พรหมจารียุวาสิยา ทหรัสสะหิปปัชชา เอตังอิสีภิวันนิตัง คนหนุ่มควรประพฤติพรหมจรรย์ ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ควรจะเป็นคนหนุ่ม เพราะว่าการบวชของคนหนุ่ม ท่านผู้แสวงหาคุณธรรม มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นทรงสรรเสริญ ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ควรจะเป็นคนที่อยู่ในวัยแข็งแรง นี่คือทัศนะ หรือแนวทางในการประพฤติปฏิบัติของบัณฑิต ที่สืบต่อกันมายาวนานทุกยุคทุกสมัย หรือแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะยังไม่ทรงอุบัติขึ้นในโลก พระโพธิสัตว์ทั้งหลายท่านก็จะออกบวช ตั้งแต่เมื่อยังเป็นหนุ่มทั้งนั้น น้อยครั้งที่บวชตอนแก่ แต่ที่หลวงพ่อได้ศึกษาประวัติการสร้างบารมีของท่าน มักพบว่า เมื่อครั้งที่เป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่นั้น เมื่อเล่าเรียนศิลปวิทยาจบแล้ว แทนที่จะครองเรือน ท่านก็ตัดสินใจสละเพศฆราวาสออกบวชเป็นฤาษีบ้าง เป็นดาบสบ้าง สมบัติมีเท่าไหร่ก็นำออกบริจาคทานจนหมด ไม่มีความตระหนี่ หลงเหลืออยู่ในใจเลย แล้วก็มุ่งแสวงหาโมกขธรรมอย่างเดียว มีหลายชาติที่ทรงสละราชบัลลังก์ออกผนวช เพราะท่านถือว่า วัยหนุ่มนี้แหละ เป็นวัยที่เหมาะสมที่สุดที่จะประพฤติพรหมจรรย์ พร้อมจะต่อสู้กับปัญหา และอุปสรรคทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น เช่นปัญหาสภาพแวดล้อม ที่ร้อนเกินไป หรือหนาวเกินไป ปัญหาเรื่องอาหารการขบฉัน เช่น เมื่ออยากได้ร้อนก็ได้เย็น อยากได้เย็นก็ได้ร้อน จะหาอาหารที่ถูกใจ ถูกปาก หรือเพื่อรักษาสุขภาพทุกครั้งไปก็ไม่ได้ เพราะชีวิตขึ้นอยู่กับคนอื่น แล้วแต่เขาจะเอาอะไรมาถวาย มีอย่างไรก็ฉันอย่างนั้น ฉันพยายามอัตภาพให้เป็นไปได้เท่านั้น จะได้มีเรี่ยวแรงมาประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่หากบวชในยามชรา ต้องมีปัญหาเรื่องการดูแลสุขภาพ การเดินเหินที่ไม่คล่องแคล่ว แม้กระทั่งความคิดอ่านก็เริ่มเฉื่อยชาลง จะจดจำธรรมะหรือร่ำเรียนเขียนอ่าน สติปัญญาที่จะมาทรงจำก็ไม่เอื้ออำนวยเสียแล้ว และปัญหาอย่างอื่นอีกสารพัด ดังนั้น การประพฤติพรหมจรรย์ จึงยากที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ เพราะฉะนั้น ในทางพุทธศาสนา จึงนิยมให้กุลบุตรออกบวช หรือประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่ยังหนุ่มนี่แหละ บวชตั้งแต่เป็นเณรยิ่งดี ถือว่ามาทางลัด การบำเพ็ญเนกขัมมบารมีจะได้เข้มข้นขึ้นไปอีก นี่แหละคือทัศนะในทางพุทธศาสนา เหมือนทางเรื่องของพระเตมียราชกุมาร ที่ตัดสินใจออกผนวชเป็นฤาษี เมื่อพระชนมายุได้16 พรรษา ไม่มีความเยื่อใยต่อราชสมบัติเลย เรามาติดตาม รับฟังแนวความคิด เรื่องการออกบวชตั้งแต่ยังหนุ่มของท่าน ต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วกันเลยนะจ๊ะ พระราชาได้ทรงสดับธรรมภาษิต เกี่ยวกับผลดีของการออกบวชแล้ว ก็ทรงเบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัย และทรงมีพระทัยน้อมไปในการบรรพชา ดำริว่า สมควรที่เราผู้เข้าถึงความชรา จากบวชเสียในที่นี้ เราจะไม่ขอกลับพระนครอีก แต่สำหรับพระโอรสนั้นยังหนุ่มนัก ถึงอย่างไรก็ควรที่จะกลับไปครองราชสมบัติแทนเราเสียก่อน ต่อเมื่อเจริญด้วยพระโอรสและพระธิดาแล้ว จึงค่อยบรรพชาในภายหลัง ครั้นทรงดำริเช่นนี้แล้ว จึงตรัสเชื้อเชิญ พระเตมียฤาษีว่า ลูกเตมียะ พ่อขอมอบราชสมบัติของตระกูล พร้อมกับสนมนารี ตลอดถึงราชนิเวศให้แก่เจ้า ขอเจ้าจงกลับไปสืบราชสมบัติ มีพระชายาเจริญด้วยพระโอรส และพระธิดาเสียก่อน ส่วนพ่อผู้เริ่มชราแล้ว ควรจะบวชเสียเอง ลูกจึงหนุ่มอยู่ จะรีบบวชไปทำไม พระเตมียฤาษี จึงตรัสอธิบายเพิ่มเติมอีกว่า มหาบพิตร พระองค์จะทรงเชื้อเชิญธรรมภาพด้วย เพราะห่วงราชทรัพย์อยู่ทำไม เพราะบางคราวทรัพย์สมบัติก็พลัดพรากจากเราไปก่อนก็มี บางที เราก็พลัดพรากจากทรัพย์นั้นไปก่อน ทั้งปราสาทราชมณเฑียร ช้างม้าโคกระบือ เรือกสวนไร่นา บางคราวสิ่งเหล่านี้ก็จากเราไปก่อน บางทีเราก็จากสมบัติเหล่านั้นไปก่อน มหาบพิตร จะเชื้อเชิญอาตมาภาพ เพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัติเหล่านี้ทำไม อาตมาภาพจะกลับไปครองราชสมบัติ มีพระชายาตามราชประเพณี อาตมาภาพจะมีชีวิตอยู่ พระชายาอาจจะสิ้นพระชนม์ไปเสียก่อนก็ได้ หรือเมื่อพระชายายังมีชีวิตอยู่ อาตมาภาพอาจจะสิ้นชีวีไปเสียก่อนก็เป็นได้ มหาบพิตรจะทำให้อาตมาภาพต้องเสื่อมจากประโยชน์ เพราะประสงค์จะให้มีภรรยาไปทำไม จะมีประโยชน์อะไรกับความเป็นหนุ่มเป็นสาว ที่จะต้องแก่ชราไปทุกคืนทุกวัน บุคคลจะมัวหลงเพลิดเพลิน ระเริงยินดีกับโลกิยวิสัย จะมีประโยชน์อะไรกับการมีบุตรและธิดา ซึ่งวันหนึ่งก็ต้องพลัดพรากจากกัน อาตมาภาพพ้นแล้วจากพันธะ ซึ่งเป็นภาระผูกพัน ย่อมทราบดีว่า เรามีความแก่ชราเป็นธรรมดา และมีความตายรอคอยอยู่เบื้องหน้า ในขณะที่พญามัจจุราช จ้องจะทำลายเราอยู่เป็นนิจ ความเพลิดเพลินในทางโลกีจะมีประโยชน์อะไร ธรรมดาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ล้วนแต่จะต้องตาย เปรียบเสมือนผลไม้ที่แก่แล้ว ก็จะต้องหล่นจากต้น คนในมากเห็นกันในเวลาเช้า แต่พอถึงเวลาเย็น ตายจากกันก็มี บางทีเห็นกันในเวลาเย็น แต่ถึงเวลาเช้าต้องมาตายจากกันก็มี สำหรับอาตมาภาพ พอพ้นจากเครื่องผูกคือทรัพย์สมบัติแล้ว ย่อมไม่ปรารถนา จะกลับไปสู่เครื่องผูกนั้นอีก ขอพระองค์จงทรงออกผนวด และประพฤติพรหมจรรย์ แสวงหาโมกขธรรมเถิด และขอพระองค์อย่าทรงดำริ อาตมาภาพไปเสวยราชสมบัติอีกเลย พระเจ้ากาสิกราชทรงทราบว่า พระราชโอรส ไม่มีเยื่อใยในราชสมบัติเลยแม้แต่น้อย จึงทรงตัดอาลัยในราชบัลลังก์ มีพระประสงค์ จะทรงออกผนวชอย่างแน่วแน่ จึงมีรับสั่งให้ตีฆ้อง ป่าวประกาศไปให้ทั่วพระนครว่า ผู้ใดมีความศรัทธาเลื่อมใส ใครจะบวชตามพระเตมียราชกุมาร ก็ขอจงบวชเถิด จากนั้นก็ทรงมีพระราชดำรัส สั่งให้เปิดท้องพระคลังทั้งหมด และจารึกแผ่นทองคำติดไว้ณเสาท้องพระโรงว่า ผู้ใดต้องการทรัพย์สมบัติเงินทองของมีค่า ก็จงมาขนออกไปจากท้องพระคลังหลวงนั้นเถิด แต่ก็ปรากฏว่า ไม่ได้มีใครต้องการพระราชทรัพย์นั้นเลย ในทางตรงกันข้าม ชาวเมืองกับพากันละทิ้งบ้านเรือน ชักชวนกันไปหาพระเตมียราชกุมารเป็นจำนวนมาก มหานครที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คน แทบจะกลายเป็นเมืองร้าง พระเจ้ากาสิกราชและพระอัครมเหสี ได้นำเหล่าเสนามหามาตย์ ข้าราชบริพารและมหาชนชาวเมืองพาราณสี ที่ติดตามมา พากันออกบวชเป็นฤาษี และฤาษีนีกันทั้งหมด สถานที่ ซึ่งท่านท้าวสักกะเทวราช ทรงประทานให้ ทั้งหมดมีพื้นที่ประมาณ1 โยชน์ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ มีผลไม้ออกดอกออกผลไม่จำกัด ฤดูกาล ฝ่ายพระโพธิสัตว์ ได้จัดให้เหล่าฤาษีนีที่เป็นนักบวชหญิง ได้สร้างอาสมอาศัยอยู่ตอนกลางของป่าแห่งนั้น ให้เหล่าฤาษีนักบวชชาย สร้างอาสมอยู่รอบนอก เมื่อคราวที่ฤาษี หรือฤาษีนีเหล่าใด เกิดนึกถึงในเรื่องกาม หรือเรื่องพยาบาท พระเตมียฤาษีก็จะประทับนั่งบนอากาศ ประทานโอวาทแก่ฤาษีและฤาษีนีเหล่านั้น เมื่อทุกคนกระทำตามพระโอวาทของพระโพธิสัตว์ ต่างก็ได้สำเร็จอภิญญาห้า และสมาบัติ8ตามกำลังแห่งความเพียรของตน เราจะเห็นได้ว่า กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ เพราะอาศัยพระโพธิสัตว์เป็นยอดกัลยาณมิตร พระราชบิดาพระราชมารดา ตลอดจนไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์ จึงพบกับแสงสว่างในชีวิต ได้รับรสแห่งธรรม ส่วนว่าการตัดสินพระทัยออกผนวด ของพระเตมียราชกุมาร จะส่งผลต่อแว่นแคว้นอื่น และส่งผลต่อโลกอย่างไรบ้างนั้น พรุ่งนี้ ขอให้ลูกๆทุกคน มารับฟังตอนจบกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์